พาตะลุยนัมเบอร์วันมาร์เก็ตเขาทำใหม่น่าเดินมากร้านอาหารน่ากินน่ากินเพียบกินเล่นหรือกินจริงจังก็มีครบใครอยู่แถวรามสองนะบอกเลยรีบมาด่วนๆวันนี้ก็มาที่ตลาดนัมเบอร์วันมาร์เก็ตนะ
ร้าน ใคร วันนี้
ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่น่าเดินมาก ขอเริ่มตรงศูนย์อาหารก่อนเลยทุกคนจะมีที่นั่งกินเรียบร้อยเลยนะร้านน่ากินน่ากินต่างๆ
ร้าน
คือเต็มแล้วเท่าที่ดูนะทุกคนราคาดีมากเลยใครชอบข้าวแกงนะที่นี่มีให้เลือกหลายร้านมาก
ใคร
แล้วมีคนละครึ่งอย่างเยอะขอเริ่มที่ร้านแรกก่อนเลยขนมจีนน้ำยาป้าวันเขาบอกว่าจะเป็นสูตรนครศรีเลยนะใครชอบขนมจีน
ขอ เขา ใคร
feel น้ำยาใต้นะถูกใจแน่นอนรสชาติเข้มข้นหร่อยแรงมากป้าติ๋มแกงไทยข้าวแกงราดข้าวต่างๆ
มาก
มีเพียบไปทุกคนหลากหลายมากเข้มข้นถึงเครื่องอร่อยแล้วราคาไม่แรงเลยต่อที่ร้านเหนียวหมูจ๋าเป็นร้านข้าวเหนียวหมูทอดทุกคนให้เยอะมากเลยนะดูดิ
เข้ม มา เป็น
packaging ทำมาดีเลยรสชาติดีเลยนะร้านจิคุงน้ำสมุนไพรก็ลองน้ำใบบัวบกทุกคนแก้วใหญ่มาก
ร้าน
สดชื่นเลยราคาดีด้วยขนมครกร้านนี้คนต่อคิวกันเยอะมากเลยจะเป็นแบบโบราณทุกคนทำกันใหม่ๆเลยอร่อยใช้ได้เลยนะเนี่ยบุฟเฟ่ผลไม้ดองอย่างนี้ก็มีทุกคนน่าลองมากเลยเท่าที่ก๊อฟเดินดูนะตลาดนี้เขาจะมีร้านน่ากินหลายร้านมากเลยทุกคนมีที่ให้นั่งกินที่นี่เลยหรือจะซื้อกลับไปกินที่บ้านเนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วนอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีหลายโซนมากทุกคนอย่างโซนเบ็ดเตล็ดของใช้ต่างๆ
ขนม บุฟ เท่าที่ แล้ว
จะเป็นโซนของชำน้ำมันกะปิน้ำปลาของแห้งต่างๆ
หรือจะ
ไปจนถึงร้านดอกไม้สังฆภัณฑ์อะไรต่างๆ ก็มีทุกโซนตลาดสดก็คือโด่งดังทุกคนและสะอาดน่าเดินมากทั้งโซนผักสดๆผลไม้ต่างๆ
คน มี
ยกมาทั้งสวนโซนเนื้อสัตว์ต่างๆก็มีหลายอย่างเลยทุกคนมีทั้งไก่หมูเนื้ออาหารทะเลต่างๆคือมาที่เดียวครบทุกอย่างทุกคนนัมเบอร์วันมาร์เก็ตใครอยู่แถวบางนารามสองนะมาเลยทุกคนครบจริงสดจริงสะดวกจริงตั้งแต่ตีห้าถึงสองทุ่มเลยนะ
หรือ คือ ใคร เปิด
ไปลองกัน